สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุริยัน จันทราช่วงค่ำก่อนนิทรา กับดิฉันตรีเนตร ณ สถานีวิทยุแห่งนี้ หรือทางเว็บไซต์ trinate88 ดอท คอม ในวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะ ปกติช่วงนี้จะเป็นช่วงคติธรรมจากละคร อิงเรื่องราวจากพระไตรปิฎก แต่ทว่าวันนี้ขอจัดเป็นรายการพิเศษ เพื่อท่านที่เป็นคุณแม่และคุณลูกทั้งหลาย ให้สอดคล้องกับวันแม่แห่งชาติที่กำลังจะมาถึงคือ สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ สำหรับท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการช่วงชีวิตกับฮวงจุ้ยก็ไว้รอลุ้นติดตามกันในช่วงทุกเช้านะคะ ทุกวันเสาร์หลังเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไป ณ สถานีวิทยุแห่งนี้เช่นกัน ท่านผู้ฟังที่ต้องการพูดคุยสอบถามอื่นใดก็ติดต่อดิฉันตรีเนตร ได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สี่ หลังจบรายการตลอดเวลาค่ะ ท่านผู้ฟังคะก่อนอื่นดิฉันตรีเนตรและรายการสุริยัน จันทรา ขอขอบคุณและขออนุโมทนากับผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมสนับสนุนรายการ สื่อธรรมะ สาระคติธรรมและฮวงจุ้ย ในรูปแบบพิเศษ สไตล์สุริยัน จันทราด้วยความศรัทธาตลอดมา นั่นคือยาสตรีเบโล ยาหมองน้ำตรามังกรทอง ลิปแคร์ตราเภสัชกร ขอให้พลังบุญบารมีทานบารมีที่เกิดจากรายการนี้ ส่งผลให้ทุกท่านสำเร็จผลในสิ่งที่ปรารถนาที่ชอบด้วยคุณธรรมทุกประการ ขออนุโมทนาค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอน รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการ ไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ท่านผู้ฟังคะ ความหิวสามารถเติมเต็มได้ด้วยอาหาร ความกระหายสามารถเติมเต็มหรือแก้ปัญหาได้ด้วยการดื่มน้ำ ความต้องการได้รับการยอมรับจากใครก็ตาม ต้องเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้ให้ก่อนเสมอ เพียงแต่จะให้อะไรอย่างไรเมื่อไหร่เท่านั้นละค่ะ จึงจะเกิดผลความต้องการแม้กระทั่งความรัก ดูเหมือนง่าย แต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดจริงไหมคะท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะรักแท้ รักบริสุทธิ์ หลายคนขวนขวายหารักไปสักไกลแสนไกล ก็ไม่ได้ดังทวินนะคะ ครั้งแล้วครั้งเล่า กว่าจะรู้ว่าที่แท้รักที่ทุกคนต้องการ อันเป็นรักแท้บริสุทธิ์ดุจรักอมตะ เป็นรักที่ไม่มีพิษภัยใดๆ อยู่ใกล้ตัวเราท่านทั้งหลายนั่นเอง เป็นรักที่แสนอบอุ่นอิ่มเอิบ นั่นคือรักจากแม่ค่ะ ดังนั้นท่านผู้ฟังเรากำลังสัมผัสพลังรักจากแม่ ด้วยเพลงอิ่มอุ่นกันอยู่นะคะ ดังนั้นท่านผู้ฟังคะ เราคงสัมผัสว่ารักจากแม่นั้นเป็นรักที่อิ่มอุ่นเหนือรักอื่นใด ที่สื่อออกมาในบางส่วนของรูปของเสียงเพลง คุณแม่แต่ละท่าน แสดงออกซึ่งความรักที่มีต่อลูกจะไม่เหมือนกัน บางคนก็แสดงออกมาดูเสมือนจู้จี้ขี้บ่นในสายตาของลูก บางคน รักลูกด้วยการตามใจ เอาใจชนิดที่ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม มาตั้งแต่แบบเบาะ แม้โตแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการเอาใจ คือมองลูกว่า ลูกนั้นยังเป็นเด็กเสมอ แม่ต้องเข้าไปช่วยทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการบ้าน ที่ครูให้มา แม่ก็ช่วยทำให้ กิจกรรมงานส่งครูไม่ว่าจะเป็นเย็บปักถักร้อย เพาะพันธุ์ต้นไม้ หรืออื่นๆ คุณแม่ก็ต้องดิ้นรน ช่วยทำ ช่วยหามาให้ลูก จนลูกบางคนกลายเป็นนิสัยไม่ชอบทำอะไรได้ด้วยตนเองในที่สุด นี่ก็คือรักในมุมมองของแม่บางคน แม่บางคนก็มุ่งมั่นขยันออกไปหารายได้มาจุนเจือ เพื่อลูกได้มีหน้ามีตาได้มีของใช้ของดีๆของแพงๆไม่อายเพื่อน ได้เล่าเรียนสถาบันการศึกษาดีๆสูงๆ ด้วยเหตุนี้แม่ก็ออกจากบ้านทำงานหามรุ่งหามค่ำหนักหนาแสนสาหัส เหนื่อยสายใจแทบขาด จนไม่มีเวลาพูดคุยใกล้ชิดกับลูกเท่าที่ควร หวังเพียงเพื่อให้มีเงินมีรายได้มากที่สุด เพื่อลูกเท่านั้น จนทำให้ความสัมพันธ์ของลูกกับแม่ในบางครอบครัว ห่างเหินออกไป จนเกิดเหตุการณ์ร้ายๆในครอบครัวตามที่เป็นข่าวกันอย่างน่าเสียใจยิ่งนัก ลูกบางคน หันไปติดเกมติดเพื่อนติดไลน์แล้วก็ติดเฟซบางคนโชคร้ายกลายเป็นติดอบายมุขไปอย่างไม่น่าเชื่อ ผลร้ายตามมาก็ตกที่แม่ อนิจจา กรรมเกิดกับแม่ในหลายรูปแบบอาทิเช่นลูกก้าวร้าวไม่เชื่อฟังแม่ ขโมยเงินทรัพย์สินของแม่ที่หามาได้ เพื่อไว้สำรองใช้จ่ายในครัวเรือนการศึกษาของลูกนั่นล่ะค่ะ หนักเข้านะคะท่านผู้ฟัง หลายรายถึงกับทำร้ายคุณแม่ตนเองด้วยการลงไม้ลงมือทุบตี บางรายคุณแม่ถึงแก่ชีวิต ตามข่าวรายวันที่เราได้ยินได้ฟังกันนะคะ ทั้งในบ้านเราและต่างประเทศ แม้ลูกถูกกฎหมายบ้านเมืองลงโทษที่ลูกทำร้ายแม่ ในสารพัดเรื่องราว แม้จำนวนไม่น้อยก็เข้าไปโอบอุ้มปกป้องลูกยอมรับผิดแทน ด้วยความรักและน้ำตา นั่นคือความรักของแม่ใช่ไหมคะท่านผู้ฟัง แม่บางรายรักห่วงลูกเอาใจใส่ตักเตือนด้วยใช้หลักว่ากันดีกว่าแก้ แต่ลูกบางคนกลับมองว่าน่ารำคาญน่าเบื่อไม่อิสระ โดยที่ไม่เข้าใจว่านั่นคือการแสดงความรักของแม่อีกรูปแบบหนึ่ง น้องๆที่รักค่ะ หากน้องๆสังเกตดูคุณยายคุณย่าคุณแม่ที่สูงวัยหรือวัยชราน้องเห็นพฤติกรรมแห่งรักของท่านได้ชัดเจนว่า ทุกอย่างที่ท่านกระทำให้กับลูกหลานนั้นที่เรามองว่าน่ารำคาญที่แท้คือ ท่านกำลังสื่อพลังรักมาสู่เราลูกหลานนั่นเอง บางท่าน แม้ชรามากแล้วก็ยังไม่ยอมให้ลูกหลานมาพยุงมาดูแล แม้มีคนรับใช้มาดูแลก็ไม่ยอม ท่านพยายามทำทุกอย่างด้วยตนเอง ด้วยหลักว่าอัตตหิอัตโนนาโถ เราจึงได้ยินข่าวเสมอว่าคนแก่มักจะหกล้มในห้องน้ำที่โน่นที่นี่บ่อยๆ ท่านผู้ฟังคะ หากเรามองด้วยเหตุผลเชิงจิตวิทยาจะพบว่า คุณแม่คุณยายทั้งหลายบางครั้งดูเหมือนดื้อรั้นกับลูกหลานนั่นก็เพราะ ท่านต้องการจะช่วยเราประหยัดค่าใช้จ่าย ต้องการลูกหลานให้เห็นคุณค่าของท่าน เห็นว่าท่านยังมีประโยชน์ไม่เป็นภาระแก่ลูกหลานใดๆบางคนแก่ชรามากแล้วนะคะท่านผู้ฟัง ยังอุตส่าห์ไปเก็บเสื้อผ้าลูกหลานมาซักมาตาก หรือรู้ว่าลูกหลานของท่านชอบกับข้าวอาหารอะไรท่านก็จะไม่ทานสิ่งนั้นถ้าใครเอามาฝาก แต่จะแอบเก็บไว้ให้กับลูกหลานบางรายชรามากแล้วรู้ว่าลูกหลานชอบกับข้าวอะไร ก็เดินไม่ค่อยจะไหว อย่างเช่นชอบผัดผักบุ้งผัดฟักทองหรือไข่ตุ๋นไข่ดาว ท่านก็ จะคอยมองตอนเผลอลับตาคนที่มาเฝ้าดูแลท่าน แอบไปผัดไปตุ๋นให้กับลูกที่ที่ร้านที่ท่านรัก ทั้งๆที่ลูกหลานนั้นทำเองได้แต่ท่านก็ภูมิใจว่าฝีมือของท่านอร่อย น้องๆที่รักคะ หากเราเจอบรรยากาศเช่นนี้อย่าปฏิเสธรักจากท่านนะคะ เพียงแต่ดูแลท่าน อย่าให้ท่านเกิดอุบัติเหตุในสิ่งที่ท่านอยากจะทำก็เพียงพอแล้ว พยายามชื่นชมรับความรักปรารถนาดีจากท่าน ทำให้ท่านมีความสุขใจ เพราะเห็นคุณค่าของท่านพร้อมกับเข้าไปโอบกอดท่านบ่อยๆสิคะนั่นล่ะค่ะคือสิ่งที่คุณแม่คุณย่าคุณยายผู้สูงวัยต้องการ การทำให้คุณแม่และบุปการีมีความสุขทั้งกายใจ ถือว่าเป็นการกตัญญูกตเวทิตาอีกแบบหนึ่ง จะทำให้ท่านอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรง เราจะสังเกตเห็นไหมคะว่าครอบครัวใด หากไม่มีผู้สูงอายุจะเป็นคุณแม่คุณยายหรือคุณย่าก็ตาม ครอบครัวนั้นเหมือนขาดอะไรไป บ้านนั้นดูเหมือนกับไร้พลังรัก ไร้ไออุ่น น้องๆและท่านผู้ฟัง ลองนึกนะคะว่ายามที่เราเป็นเด็กทารก เราต้องการอ้อมกอดอันอบอุ่นจากคุณแม่ฉันใด ยามเมื่อเราเติบใหญ่ คุณแม่ท่านก็ต้องการอ้อมกอดอันอบอุ่นเสมือนหนึ่งพลังรักจากใจลูกเฉกเช่นกัน คุณแม่เปรียบเป็นประดุจร่มโพธิ์ไทรใหญ่ที่มีกิ่งใบร่มรื่น ให้นกกาทั้งหลายอาศัยอยู่เก็บกินเมล็ดไทรเป็นการยังชีพ มีรากไทรย้อยห้อยระย้าลงมา เพื่อให้ทุกชีวิตที่ผ่านไปมาได้ชื่นชมเล่นเป็นสุขตาขวัญใจ อันฝูงนกกาทั้งหลายนั้นก็ไม่ต่างกับเราผู้เป็นลูกหลานนั่นเอง ปกติแม่คือผู้ให้ ที่มีความอดทนเป็นที่ยิ่ง ทุกสิ่งนั้นแม่จะเก็บไว้ในใจ แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคราแม่เก็บไว้ไม่ได้ ไม่ว่ายามสุขปิติหรือเศร้าแทนลูกนั่นก็คือหยาดน้ำตา โดยเฉพาะแม่ผู้ชรามักจะหนีไม่พ้นคำว่าน้อยใจ แต่ถ้ามองในเชิงลึกแล้วทุกหยาดน้ำตาของแม่ ล้วนมาจากความรัก ที่มีต่อลูกด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าตั้งแต่ตอนปฏิสนธิในครรภ์ของแม่ ลูกก็อยู่กับน้ำคร่ำ ยามคลอดวันแรก ลูกก็ชำระตัวด้วยน้ำเลือดจากในท้องแม่ อาหารมื้อแรก ที่ทารกหรือเราเกิดมา ก็คือเลือดหรือน้ำเหลืองจากอกแม่ ที่แปรมาเป็นน้ำนมให้ลูกได้ดื่มกิน กว่าเราจะเติบโตมาได้จนปัจจุบัน จนกว่าแม่จะสิ้นอายุขัย แม่ก็เลี้ยงเราด้วยน้ำใจ แห่งพลังรัก และน้ำตาที่เต็มไปด้วยความรักห่วงใยปิติ ท่านผู้ฟังค่ะ ดังนั้นวันนี้ดิฉันตรีเนตร ขออนุญาตเป็นตัวแทนแม่ นำความรู้สึกลึกๆของแม่ มาร้อยเรียงเป็นบทกวี สื่อรักถึงลูกๆทุกท่านด้วยบทกลอน ชื่อว่า หยาดน้ำตาแม่ ใช่หรือไม่ลองติดตามกันค่ะ น้ำตาแม่คือรักแท้ให้แก่ลูก จิตพันผูกดังดวงใจใดแม้นเหมือน ลูกมีค่าเหนือฟ้ากว่าดาวเดือน รักมิเลือนเสื่อมคลายแม้ขายไกล ยามเห็นลูกตรอมตรมคืนขมจิต แม่ครุ่นคิดห่วงลูกน้ำตาไหล อยากโอบอุ้มปัญหาแทนด้วยฤทัย ขจัดภัยลูกพ้นทุกข์สุขคืนมา ลูกขยันคร่ำเคร่งเร่งเรียนสอบ ส่งใจปลอบให้สอบได้ดังใฝ่หา ลูกเรียนจบสำเร็จรับปริญญา พลันน้ำตาแม่เอ่อล้นสองเบ้าตา ลูกทำงานหารายได้มาเลี้ยงชีพ น้ำตาตีบตื้นตันเป็นหนักหนา เฝ้าอวยพรให้ลูกได้เงินตรา คนเมตตารักลูกทั่วแดนดิน เห็นน้องหมาน้องแมวคลอเคลียลูก ตรวัดผูกลูกรักแสนทวิน มองท้องฟ้าเจอเมฆเห็นนกบิน น้ำตารินนกผินไปใช่ลูกยา ได้ยนยินลูกมีสุขมีคนรัก ยินดีนักลูกจักสุขหันษา แม่ปลาปลื้มอวยพรด้วยน้ำตา ขอเทวาคุ้มครองปกป้องภัย แม่ใฝ่ฝันครอบครัวลูกสุขราบรื่น แสนสดชื่น มั่งคั่งสว่างไสว เข้าใจรักห่วงใยด้วยฤทัย ให้อภัยรักมั่นคงนิรันดร์กาล ฝันของแม่คงไม่ไกลใช่เพ้อเจ้อ ใช่ละเมอฝันเฟื่องเรื่องรักหวาน เกิดเป็นแม่มีแต่ให้ตลอดกาล ดุจสายทานไหลรินไม่สิ้นแรง แม้กายากายหยาบพร้อมโรยร่วง แม่คงห่วง หวังลูกพบสุรีแสง แม่จะสู้อยู่เพื่อลูกแม้หมดแรง จนกว่าแสงสายทานธรรมนำแม่ไป อนิจจาสังขารไม่เที่ยงแท้ ความเกิดแก่เจ็บตายอายุไข วันพรุ่งนี้แม่อาจหลับแล้วจากไป น้ำตาไหลเหลือเพียงรักนิรันดร์กาล แม้ชีวิต ลับล่วงร่วงลาลับ ต้องคืนกลับสู่ดินสิ้นสังขาร แม่ยังคงห่วงใยลูกนานแสนนาน เพื่อลูกนั้นสุขสมหวังได้ดังใจ น้ำตาแม่รินหลั่งได้ทุกเมื่อ ทั้งยามเบื่อสุขเศร้าเป็นไฉน ยามแม่ทุกข์โดดเดี่ยวในคราใด มิมีใครเข้าใจเท่าน้ำตา แม่หวังทรัพย์น้ำตาลูกเป็นของแม่ ลูกเหลือแต่รอยยิ้มไร้กังขา สำฤทธิ์ผล ทุกอย่างดังจินตนา สองดวงตา เฝ้ามองลูกรักผูกพัน ท่านผู้ฟังคะ ความกตัญญูกตเวทิตา ย่อมนำพาให้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ไปที่ไหนย่อมได้รับความรักความเมตตา อุปถัมภ์ค้ำจุนเสมอ แม้ว่าท่านนั้นหนาจะเติบใหญ่มาจนไม่อาจจะหาอ้อมกอดอ้อมแขนจากแม่ได้อีกแล้ว เพราะแม่ของบางท่าน ได้ละสังขารไปซะแล้ว แต่เชื่อว่า พลังรักผูกพันด้วยจิตวิญญาณของแม่ ยังคงพร้อมที่จะสวมกอดท่านผู้ฟังซึ่งเป็นลูกเสมอในทุกยามที่เราต้องการ สำหรับลูกๆที่ยังมีคุณแม่ให้ได้ดูแล ก็อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆที่จะได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตาหลุดลอยไปนะคะ รีบฉกฉวยโอกาสนี้ดูแลท่านแทนคุณท่านด้วยพลังรักตั้งแต่วันนี้ แล้วท่านจะพบว่าไม่มีรักใดจะสุข และบริสุทธิ์เท่าพลังรักระหว่างลูกกับแม่ วันนี้เวลาของรายการ คืบใกล้เข้ามาแล้ว ดิฉันตรีเนตร จึงขออำลาท่านผู้ฟัง ด้วยเพลง อ้อมอกแม่ เพื่อที่เราจะได้พบกันในเสาร์หน้าที่นี่เวลาเดิมและสำหรับวันนี้ขอฝากความรักความปรารถนาดีจากดิฉันตรีเนตรรายการสุริยัน จันทราและขอมอบมาลัยรักนั้นกับท่านผู้ฟังทุกท่านกราบคุณแม่คุณย่าคุณยายของทุกท่านด้วยความรักและปรารถนาดีสำหรับวันนี้นะคะขอทุกท่านหลับฝันดีและก็อิ่มรักด้วยการกอดแม่ด้วยเพลงอ้อมอกแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
อันพระคุณปกแผ่มีแก่ลูกน้อยกลอยใจ อกแม่เคยโอบอ้อมเฮกล่อมละมุนละไม ยุงเอ๋ยเคยกินริ้นไตแม่เฝ้าแกว่งไกว ลูกให้นิทรา มองไปใจหายไม่วายแสนเศร้า ครวญถึงความแต่เก่าใจเศร้าขาดแม่ แลหา ดังนกน้อยคอยเหยื่อแม่เพื่อด้วยใจเมตตา นกน้อยคอยแม่ไม่มาโอ้ว่าแม่จ๋าแม่อยู่แห่งใด ยามใดมองมนขาดคนเลี้ยวแล เคยเห็นก็แต่แม่ ที่อยู่ไกล น้ำตา ลูกไหล แม่ซับน้ำตาให้ ด้วยใจรักเวทนา อ้อมตักแม่เอ๋ยคอยซับรับน้ำตา พระคุณยิ่งพระสุธาสิ้นแม่แลหา เปลี่ยวใจ บุญคุณอันนี้ไม่มีเหมือนแม่ ใครเขาจะเผื่อแผ่ให้แก่เรานั้น อันใด อ้างว้างใจแสนเศร้า เปลี่ยวเปล่าเหมือนอยู่ป่าไกล แม่จ๋าพระคุณยิ่งใหญ่ อ้อมอกแม่ใส ลูกไม่เคยลืม
คำใดไม่ซึ้งตราตรึงหัวใจแน่แท้ โอ้คำนั้นคือว่าแม่ พระในดวงแด่จิตใจ ชั่วดียากเข็น ก็เป็นลูกแม่เรื่อยไป ผู้ความรักอันยิ่งใหญ่ หาใครเท่าแม่ไม่มี จากอกแม่ร้างไปตามหนทางถิ่นไหน แม่ยังทุกครองมองไม่ หัวใจเต้นรัวชั่วปี ขึ้นชื่อลูกตัวเลวระยำชั่วดี แม่ยังรักดังชีวีชั่วดีก็ลูกแม่เอ๋ย แม่คนเดียวเลี้ยงลูกได้ตั้งหลายคน คิดไปเศร้าใจมองมนลูกหลายคนเลี้ยงแม่ ไม่เคย ลูกชั่วเลวทรามก็ตามแม่ไม่เกลียดเลยพี่น้องเพื่อนพ้องเหยียบเย้ยแม่เคยช่วยซับน้ำตา ฝากกราบแม่ไว้ จากใจของลูกที่ล้ม ผ้ากาสาวพัดครองห่มแม่ชมตื่นตันอุรา ลูกบวชยินดีเพราะมีน้ำใจศรัทธา เพื่อแค้นพระคุณมารดาเลี้ยงมาหวังพึ่งผ้าเหลือง